ยาโบราณกับยาปัจจุบันเนี่ยมันบ่คือกันมันคือกลางเว้นกับกลางคืนนี่ล่ะคือตะเว้นกับเดือนนี่ล่ะครับ สมมุติว่า เฮาปวดเป็นโรคเก้านี่เฮาปวดคอปวดประดงนี่ละเป็นโรคประดงนี่ เฮาปวดน้ำคอน้ำขานี่ไปซื้อยาแผนปัจจุบันมากินเนี่ยมันเศร้ากับหม่องเลยครับ มีแห้งเหงาโลดกี่ว่าจะปวดแห้งๆนี่กินเข้าไปก็มีแห้งเหงา ผู้ลงคนก็ไปฉีดยาเนี่ยเขาเจ้าก็ฉีดยาแก้ปวดปวดบ่อนใดฉีดบ่อนหันอันนี้ก็มีแห้งเหงากับหม่องครับ แต่ว่ากับบ่ทันโดนละได้ไปอีก เป็นอย่างสั้นครับ บ่ทันโดนได้ไปอีกเพราะว่า มันแก้ปวดซื่อๆมันบ่ได้แก้ต้นเหตุ แบบเดียวกับเฮา เอาหญ้าหุ่นนี่นะ เอาหญ้าหุ่นแล้วมีแต่ไปตัดคือกันกับเขาเจ้าเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดเนี่ยตัดแต่ปลายมันออกแต่บึดเดียวมันก็โป่งขึ้นมาอีก เป็นอย่างสั้นครับ แต่ว่ายาโบราณบ่เป็นอย่างสั้นยาโบราณนี่ถอนหากถอนโคนหรอเด้ หากเน่าไปเลยครับตัดหากไปเลย เป็นอย่างสั้นครับยาโบราณเนี่ยมันมียาตัดหาก คือยาหลานหลงเนี่ยนะ ตัดหากไปพร้อมครับ เศร้าแล้วเลยบ่กลับมาอีกแล้วไปแล้วไปเลยครับเพราะว่าตัดหากไปพร้อม เนี่ยเป็นอย่างสั้นแต่ว่าให้กินติดต่อกันมันไล่นี่อย่าไปตกใจครับคือเป็นเบาหวานคือกัน ผู้ลังคนนี่มันก็ไล่มันก็ขึ้นเด้ เบาหวานนี่คือสมมติว่าเขากินยามาผู้ลางคนก็ 6-7 ปีผู้ลางคนก็10 กว่าปี กินยาระงับไว้ยาคุ้มมันไว้ยาระงับไว้ ว่าแต่มันขึ้น กินยาระงับไว้แบบเดียวกับเฮาเอาสังกะสีไปปกหญ้านี่นะพ่อใหญ่ ปกไว้มันก็ ไว้โดนๆหญ้ามันก็ตายนะแต่ว่ามันก็บ่ตายเลยเด้ แต่ว่ามันยาวอยู่แต่ว่ามันใบขาวจากผ้าออกอย่างบัดเฮามาเปิดเอาสังกะสีออกนี่ โอ้ยมันซืนขึ้นมาบาดนี่แห้งเขียวแห้งดัวกอเก่าครับงาม นี่คือกันกินยาระงับนี่ก็แบบเดียวกันครับเทื่อนี้ว่ายาหลานหลงนี่ปัดไปกินแล้วคือเฮาไปเปิดสังกะสีออกนี่เด้มันสิพึกขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าพอมันพึกขึ้นมาแล้วปุ๊บนี่มันก็สิ ถอนหากถอนโค่นเลยบาดนี้ลกหากออกเลย เนี่ยเป็นอย่างสั้นครับ แต่ว่ากันยามันลกหากนี่มันไล่กะอย่าบ่ต้องตกใจ คือโบราณคนนี่เบาหวานกิน ยาหลานหลงนี่หาลังเทื่อนี่คืนฮอด500 600ก็มีเด้ คันบ่กินยาหลานหลงคันมันขึ้นฮอด600นี่บ่เหลือครับหัวใจวายกับหม่อง เป็นอย่างสั้น คันเฮากินยาหลานหลงนี่ผัด ขึ้น400 500เสย บ่เป็นหยังซื่อๆอยู่นี่ แล้วก็กินต่อไปต่อไปเรื่อยๆไล่มันออกไล่มันออกไล่มันออกจักหน่อยก็คอยเบิดไปเบิดไปเบิดไปเบาหวานคอยลดลงลดลงจนอยู่ปกติครับได้100 110 120อยู่วางนี่ ก็ถือว่าปกติแล้วไปโรงพยาบาลก็กวด2 เดือน 3 เดือนไปเทื่อนึง2 เดือน 3 เดือนไปนึงจักหน่อยก็เฮากินไปเรื่อยๆยานี่ หมอก็สิบอกว่าโอ้เศร้าแล้วอย่ามาอีกเด้อโลดครับนั่นล่ะคือเศร้าครับ ให้หมอลงพยาบาลถ้วยโลด อันนั้นคือเศร้าครับ เนี่ยเป็นอย่างสั้นแต่ว่าเฮาไปกินยาระงับไว้นี่ คือบ่เศร้าครับกินอยู่อย่างสั้นกินไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่ายาหลานหลงนี่ถอนหากถอนโค่นครับ เป็นยาตัดหากไปพร้อม แต่ว่าต้องกินติดต่อกันไปจนเศร้า บ่โดนดอก ภายใน2 อาทิตย์นี่ฮู้แล้วฮู้ผลตอบแทนแล้ว เป็นอย่างสั้นครับเศร้าบ่หูเมือดีบ่หูเมือเพิ่นนี่ แต่ว่าให้กินติดต่อกันไปเรื่อยๆจนมันเศร้าครับ เนี่ยกันมันไล่ก็บ่ต้องตกใจครับผู้ที่เป็นเบาหวานก็ยาคันมันไล่ก็อย่าตกใจ มันหาไล่ดอกยาอันนี้